น้ำตาลปี๊บนะคะ มะนาว น้ำปลา อันนี้มีปลาร้าอยู่ข้างในนะคะ ใส่ปลาร้าดีที่สุดคือปลาที่ยังไม่ผ่านการปรุงนะคะ เป็นปลากระดีปลาดุกหรือปลาช่อนก็ได้ ตักปลานะคะ เทลงใส่จานแล้วก็เอาน้ำจิ้มที่ตำไปนะคะ เทลง <laughs> ลืมอัดวิดีโอนะคะ ช่วงนึง นั่นแหละค่ะ ก็ใส่พริกเพิ่มนะคะ หอม ก็อาจจะเด็ดผักชีนะคะ ใส่ลงไป ก็เป็นเมนูที่ทำไม่ยากเลยนะคะ ปลาร้าที่ดีที่สุดคือปลาร้าที่ออกจากไหนะคะ มันจะหอมแล้วก็เป็นรสชาติของโค่นแท้ๆนะคะ ถ้าปลาร้าที่ปรุงที่ใส่ส้มตำไม่ค่อยอร่อยค่ะ มันจะเหมือนเอียเล้งนะคะ ที่เป็นของคนจีนใช่ไหมที่เอาสันหลังของหมูมาทำที่เขาเรียกเอียเล้งนะคะ แต่ว่าของอีสานเป็นปลานะคะ แล้วก็เป็น <laughs> หน้าตาออกมาแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็จะกินกับข้าวเหนียวค่ะ จ้ำจ้ำกิน คุยกิน จ้ำเอากินกับผักก็ได้แล้วแต่คนชอบนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ